เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วละหูปริวัตตัง ดังนั้นเราก็เลยคุมจิตยากแต่นี่เป็นธรรมชาติของมันไม่ต้องไปกังวลเป็นกันทุกคนแหละ หน้าที่ของเราก็คือรู้เมื่อไรก็รีบละเมื่อนั้น จิตเนี่ยมันจะวนไปตั้งในสี่ธาตุมันวนมาที่รูปบ้าง เวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง หรือไปก็ไปที่ผืนนาสาม สี่ธาตุเนี่ย กับผืนนาสามเนี่ยอันเดียวกัน นะเพราะตัวสี่ธาตุเนี่ยมีความหยาบละเอียดสามระดับเลวปานกลางดี อย่างรูปนะก็เหมือนกันนะก็มีความละเอียดเลวปานกลางดี ดังนั้นเมื่อวิญญาณไปตั้งปุ๊บเนี่ยปัดออกเลย รีบปัดมันออกปัดออกคือละทิ้งละนันทิละความเพลินไปซะเพราะเวลาพอมันไปตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะยึดจะผูกกับอารมณ์ต่อไป ผมเรียกว่ามี ความพอใจและมี การผูกติดอารมณ์ นะเวลาไปตั้งในธาตุนั้นมันจะเกิดความพอใจในธาตุนั้น เรียกว่าสาราคะ แล้วเกิดการผูกติดเรียกว่าสัญโยคะ สัญโยคะหรือสังโยชน์นั่นแหละ มันเป็นเครื่องผูกตัวความพอใจเป็นเครื่องผูกให้ จิตเนี่ยติดกับอารมณ์ แต่อย่าลืมนี่เราพูดในกรณีที่จิตเนี่ยถูกยึดครองด้วยสัตว์แล้วนะ เราจะไม่พูดเรื่องสัตว์ละ นะเพราะตอนนี้สัตว์หมายมั่นจิตเป็นตัวเราของเราเป็นตัวมันของมันละ ก็จะมาพูดพระองค์จะพูดจิตอย่างเดียวเลย แต่ให้รู้ว่าจิตหรือวิญญาณเนี่ยเป็นจิตหรือวิญญาณของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ดังนั้นพอมันมาตั้งในอารมณ์แล้วรู้แจ้งอารมณ์นั้นมันก็พอใจในอารมณ์นั้นอีก แล้วมันก็เพลิดเพลินกับอารมณ์นั้น นะอารมณ์นั้นถ้าแบ่งตามธาตุก็เป็นสี่ธาตุนะรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างที่วิญญาณมาตั้ง ทีนี้เวลาตั้งในรูปเนี่ย รูปมันมีห้าอายตนะแต่นั้นเวลาตั้งในส่วนรูปเนี่ย มันจะมาตั้งทีละส่วนเหมือนกัน มันมาตั้งทางตาบ้าง ทา <coughs> งหูบ้าง นะ ทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้าง นะเกิดดับเกิดดับนี่ในส่วนของรูปแยกที่ตั้งออกมาเป็นห้าที่พระเจ้าบอกว่าวิญญาณมาสู่คลองแห่งจักขุมาสู่คลองแห่งโสตะ มาสู่คลองแห่ง คานะ ชิวหากายะ พอตั้งในรูปในส่วนตา ก็เรียกว่าวิญญาณทางตา วิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกาย <coughs> จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ พวกนี้อยู่ในส่วนรูปทั้งนั้นเลยอยู่ในส่วนรูปก้อนเดียวนี้ ดังนั้นก้อนกายเรามี5อายตนะ5อายตนะเนี่ยมันไม่ใช่รับรู้พร้อมกันเป๊ะมันเกิดดับ บางทีเรามอง ดูรูปอยู่เนี่ยนั่นคือวิญญาณมาอยู่ทางจักขุ บางทีคนพูดมาหรือมีเสียงมายังไม่ได้ยินเลยเพราะว่าวิญญาณไม่ได้มาตั้งอยู่ทางหู วิญญาณตั้งตรงไหนการรับรู้อยู่ตรงนั้นวิญญาณไม่ตั้งที่ใดการรับรู้ก็ไม่มีในที่นั้น วิญญาณตั้งตรงไหนตรงนั้นก็ชื่อว่ามีการรับรู้หรือว่าเกิด มีการเกิดถ้าไม่ตั้งตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยดับไม่มีการรับรู้ตรงนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเอาวิญญาณมาตั้งที่นี่ ที่รูปกายของเรา ที่เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลัก กายคตาสติเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักจับสัตว์6ชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง พระศาสดาบอกอุปมาเปรียบเหมือนจับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง นะมัดเชือกกับตัวสัตว์พวกนี้แล้วก็เอามาผูกที่ เสาเขื่อนเสาหลัก งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอปล่อยปุ๊บมันก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน นะแต่ในที่สุดแล้วมันก็จะหมดแรง พระองค์ก็บอกว่าพอมันหมดแรงมันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก แต่นั้นถ้าเราทำไปเรื่อยๆเจริญอานาปานสติไปเรื่อยๆที่สุดอารมณ์ที่มันฉุดเราไปเนี่ยตามันฉุดเราไปหารูปที่น่าพอใจเสียง มันฉุดเอาไปหาเสียงที่น่าฟัง จมูกฉุดเอาไปหาที่กลิ่นที่น่าสูดดม นะ ลิ้นก็ฉุดไปหารสที่น่าพอใจ กายก็ฉุดไปหาสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ เราก็ไม่เอาพอใจอยู่กับลม อารมณ์เหล่านั้นก็ลากเราไปไม่ได้ นี่คือ การมีอารมณ์อันเดียวกายคตาสติ ประโยชน์คืออะไรประโยชน์คือเราจะเห็นการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงของมัน สัจจะความจริงของอะไรบ้างของตัวจิตเองของตัวรูปตัวเวทนา ตัวสัญญาตัวสังขาร เราจะเห็นความจริงของมันทั้งหมดความจริงคืออะไรคือมันมีการเกิดและมีการดับเกิดคืออะไรเวลาเรารู้ลมเนี่ย จิตไปคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเกิดละความคิดเกิดพอเรารู้ตัวปุ๊บรีบทิ้งความคิดดับ ดึงกลับมาลมลมเกิดเกิดในความรู้ของจิตอยู่กับลมสักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วลมดับความคิดเกิดไปคิดเรื่องใหม่อีกแล้วเพลินไปสักพักหนึ่งรู้ตัวดึงกลับมาลมความคิดดับลมเกิด ลมเป็นรูปพงบอกลมหายใจเข้า และลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย กายก็เลยเกิดหรือรูปเกิด หลุดไปปุ๊บรูปดับนามเกิด ดึงกลับมานามดับรูปเกิดใครดูจิตมโนวิญญาณเนี่ยอยู่อย่างเนี้ยผู้นั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ จะเห็นรูปเกิดดับนามเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ใครเห็นอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำแค่นี้จนกระทั่ง เบื่อหน่ายแล้วก็หลุดพ้นได้เลย ด้วยวิธีนี้อย่างเดียวก็เพียงพอต่อการเป็นอริยบุคคลทุกขั้นทุกลำดับเพียงพอต่อการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายเพราะสิ่งที่แก่เจ็บตายก็คือธาตุที่เราครองอยู่นี่แหละ รูปแก่เจ็บตายเวทนาแก่เจ็บตาย สัญญาเกิดแก่ตายสังขารเกิดแก่ตายวิญญาณเกิดแก่ตาย นี่คือห้าธรรมชาติที่เกิดที่แก่ และที่ตาย มีชาติชรามรณะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกห้าธาตุนี้ไม่ใช่ของเธอหรอกให้เธอละมันเสีย แต่ถึงแม้โยมจะไม่อยากละ โยมก็ยึดได้แค่100 กว่าปีก็ เรียบร้อยนะ ยังไงก็โดนบังคับให้ละเพราะมันต้องตาย นะ ดังนั้นพระองค์ให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ปัญญาคืออย่างไรพระองค์ก็อุปมา บอกเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่เห็นพระเจ้าค่ะไม่รู้สึกเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรสาวกก็ตอบตรงๆก็คือก็มันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา นั่นแหละถูกต้อง เหตุผลเพราะว่าขณะที่เราเห็นสิ่งหนึ่ง กำลัง เกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วหายไปกิ่งไม้ เกิดขึ้นมาแล้วมีความเป็นกิ่งไม้อยู่ถูกลากไปถูกไฟเผาเหลือแต่ขี้เถ้าหมดไป เรากับกิ่งไม้ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ดังนั้นนี่คือประเด็นสำคัญ ที่พระศาสดาต้องการให้เราเห็นว่าผู้สังเกต กับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ย มันเป็นคนละตัวกัน ปัญญาตรงนี้เป็นปัญญาอันเป็นอริยะเพราะว่าเราจะรู้ว่าพอมันดับไปเนี่ยเราไม่ได้ตายไปตามมัน นะกิ่งไม้แตกสลายไปเราไม่ได้แตกสลายไปตามกิ่งไม้ ในหลักการเดียวกันนี้นำมาใช้กับรูป นะรูปก็เกิดดับนำไปใช้กับเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง ก็เกิดดับนะ ไม่มีใครสุขตลอดทั้งวันเกิดแล้วไม่ดับไม่มี ไม่มีใครทุกข์ตลอดทั้งวันเกิดแล้วไม่ดับไม่มี มีเกิดมีดับนี่คือภายใต้หลักการเดียวกันว่ากิ่งไม้เกิดเสื่อมดับอารมณ์สุขเกิดเสื่อมดับอารมณ์ทุกข์เกิดเสื่อมดับความคิดไปในอดีตอนาคตเกิดเสื่อมดับไม่ต่างกับกิ่งไม้ เกิดเสื่อมดับขณะที่สุขดับเราไม่ได้ตายไปตามสุขเวลาความคิดดับเราไม่ได้ตายไปตามความคิด มีผู้ที่เห็นอยู่ซึ่งการเกิดดับของขันธ์ห้า แต่มันไม่ได้เกิดดับไปด้วย พระองค์จึงอุปมาอีกอันว่าเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆ กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินกุมารกุมารีเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆ กุมารกุมารีมีอาการสี่อย่าง <coughs> อาการฉันทะอาการราคะ อาการนันทิอาการตัณหาคือพอใจพอใจอย่างแรงกล้าเพลินอยากในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน กุมารกุมารีย่อมอาลัยย่อมเสียดาย เรือนน้อยๆ ดังนั้นถ้าเรือนน้อยๆมันแตกสลาย กุมารกุมารีก็เสียใจเพราะว่ามีเครื่องผูกตัวความพอใจเป็นเครื่องผูกให้กุมารกุมารีติดกับเรือนน้อยๆ พอเรือนน้อยๆพังก็เจ็บเรามีรถอยู่คันรถเราพังเราก็เจ็บนะ เอ๊ะรถพังเราไม่น่าเจ็บเลยตัวเราไม่ได้เจ็บซะหน่อยใช่ไหม บ้านพังเราเจ็บนะลูกตายเราเจ็บภรรยาตายเราเจ็บไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเอ๊ะทำไมเราเจ็บเนาะ เพราะความพอใจนี่ฉันทะเป็นเครื่องผูกราคะเป็นเครื่องผูกนันทิความเพลินเป็นเครื่องผูกตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูก ผูกเราให้ติดอยู่กับสิ่งนี้ ดังนั้นเวลาสิ่งนี้เนี่ย มันดำรงอยู่เนี่ยมันไม่ได้ดำรงอยู่ถาวรมันมีความชรา คือเสื่อมมีมรณะคือการแตกสลายนี่เป็นสัจจะความจริงที่พระเจ้าต้องการให้เราเห็นบ่อยๆการเห็นตรงนี้จะทำให้เราถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนี้ได้ พระองค์จึงบอกว่า เมื่อกุมารหรือกุมารีเนี่ย มีฉันทะราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว นะฉันทะหมดไปราคะหมดไปนันทิหมดไปตัณหาหมดไป กุมารกุมารีย่อมไม่อาลัยไม่เสียดาย ไม่เสียอกเสียใจในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน กุมารกุมารีย่อมเรี่ยไรกระจัดกระจายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินด้วยมือและเท้าของเขา เขาก็ทำลายเหมือนเราเล่นปั้นดินปั้นทรายปุ๊บพอเราเบื่อเราก็เอาเท้าเตะเอามือปัดให้พัง พระองค์บอกว่าเธอจงเรี่ยไรกระจัดกระจายขันธ์ห้า ให้ถูกวิธี จงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี ดังนั้นพระองค์ก็เปรียบเรือนน้อยๆเนี่ยเหมือนกับขันธ์ห้า นะ ที่เราต้อง ทำลายมัน แต่เราทำลายอะไรเราไม่ได้ทำลายตัวขันธ์ห้าเราทำลายความพอใจ ในขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้าแตกสลายเราจะไม่ทุกข์พระองค์จึงบอกว่าถ้าเธอทำลายความพอใจเสียได้เนี่ย เมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูปเมื่อเวทนาดับเธอจะไม่ดับไปตามเวทนา เมื่อสัญญาดับเธอจะไม่ดับไปตามสัญญา เมื่อสังขารดับเธอจะไม่ดับไปตามสังขาร เมื่อวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ ผู้ที่รู้ ขันธ์ห้า ก็จะเป็นอิสระต่อขันธ์ห้าเพราะดับเย็นความพอใจในขันธ์ห้าได้แล้ว ดังนั้นขันธ์ห้า จะเกิดแก่ตายก็ ไม่ได้มีผลอะไรต่อกุมารกุมารี พวกเราทุกคนเป็นผู้ยึดติดผู้ยึดติดไม่ใช่รูปร่างกายนี้แต่ผู้ยึดติดกำลังมายึดร่างกายนี้ว่าเป็นของมัน ผู้ยึดติดไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารผู้ยึดติดไม่ใช่วิญญาณแต่กำลังมายึดวิญญาณจิตมโนวิญญาณว่าเป็นของมัน ดังนั้นผู้ยึดติดกำลังเข้าใจผิดกำลังหลง การที่เขาหลงผิดเพราะความพอใจ เนื่องจากการไม่เห็นโทษของสิ่งนี้ว่ามันมีการเกิดการดับมันเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีชั่วคราว จึงเรียกสิ่งนี้ว่าอวิชชาความไม่รู้ นะความไม่รู้อันใดในสัจจะความจริงของขันธ์ห้า ว่ามีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา ความไม่รู้อันนี้เรียกอวิชชา ดังนั้นการรู้การเกิดการดับก็คือการรู้อริยสัจสี่ รู้จักตัวมันรู้จักเหตุเกิดความดับวิธีดับรู้จักรูปเหตุเกิดของรูปความดับของรูปวิธีดับของรูปรู้จักเวทนาเหตุเกิดความดับวิธีดับ นี่คือการรู้ที่ ประกอบด้วยประโยชน์เป็นองค์ความรู้ที่มนุษย์เกิดมาแล้ว สมควรรู้เป็นอันดับแรกของชีวิต เราลองดูพระสูตรนี้พระองค์ ตรัสกับภิกขุที่พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลภิกขุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรูปอะไรอะไร ที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคง เที่ยงอยู่เสมอ อย่างนั้นมีอยู่หรือ เวทนาใดๆสัญญาใดๆสังขารใดๆวิญญาณใดๆที่เที่ยง ยั่งยืนมั่นคงไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้น มีอยู่หรือหนอแล พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกขุรูปอะไรอะไรที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มีเลย พระศาสดาบอกไม่มี เราก็สังเกตดูก็ได้รูปธาตุในโลกนี้มีอะไรเที่ยงไหมเกิดมาแล้วอยู่ตลอดไม่แปรเปลี่ยนเลย ไม่มี จะเป็นรูปภายในรูปภายนอกรูปอย่างไรก็ตาม เกิดดับหมด เวทนาใดๆสัญญาใดๆสังขารใดๆวิญญาณใดๆ ที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา จักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มีเลย จากนั้นพระผู้มีพระภาคก็หยิบก้อนโคไมเล็กๆนะมูลโคเล็กๆขึ้นมา แล้วตรัสกับภิกขุนั้นว่าดูก่อนภิกขุ การได้อัตภาพแม้มีประมาณเท่านี้แล เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มี ก้อนโคไมเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยมันจะคงที่ไหมมันจะเที่ยงไหมมันไม่เที่ยง นะ บีบนิดเดียวก็ป่นละ ร่างกายเราก็ไม่ต่างกันพระองค์ก็เหมือน ร่างกายของเราเหมือนก้อนโคไมเล็กๆแป๊บเดียว ยิ่งช่วงนี้มนุษย์อายุ100 ปีก็น้อยมากแต่ก่อนมนุษย์อายุถึง 80,000 ปีบ้าง 336,000 ปีบ้าง ก็ยังถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับอายุเทวดา อายุพวกพรหม ชั้นรูปชั้นอรูป มนุษย์นี่ถือว่าโอ้โหสั้น ก็เลยไม่ต่างกับก้อนโคไมเล็กๆหยิบมาบ่นนิดเดียวหมดเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่พระศาสดาต้องการให้เราเห็น พระองค์บอกว่าถ้าแม้การได้อัตภาพมีประมาณเท่านี้ เนี่ยถ้าการได้อัตภาพของเราเนี่ยมีประมาณเท่านี้ มันเป็นสภาพที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแล้วไซ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ก็จะไม่พึงปรากฏ ถ้าการได้ร่างกายแค่นี้มันเที่ยงแท้แน่นอนเนี่ย จะมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันทำไม การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่ปรากฏไม่มีประโยชน์ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ มรรคมีองค์แปดจะมีขึ้นมาทำไมไม่มีประโยชน์ถ้าสิ่งนี้มันมั่นคงเที่ยงแท้ถาวร แต่เพราะความที่มันไม่มั่นคงไม่เที่ยงแท้ไม่ถาวร นี่แหละ จึงต้องมีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการสิ้นทุกข์สิ้นทุกข์คือสิ้นจากไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนทุกข์เนี่ย โดยชอบเพราะยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องสิ้นจากก้อนนี้อยู่ดีแต่เรากำลังมา ทำปัญญาให้เกิดขึ้น ก่อนที่กายนี้มันจะแตกทำลาย เราจะต้องเป็นช้างที่ฝึกแล้วม้าที่ฝึกแล้วก่อนกระทำกาละ ไม่งั้นพอตอนเราจะตายเราก็ไม่มีที่พึ่งไม่มีสรณะ สะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอน กลัวตาย ขาดความมั่นคงขาดที่พึ่งแต่ถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรามีที่พึ่งแล้ว อยู่กับลมหายใจเข้าออกไปจนกระทั่ง ลมหายใจสุดท้ายของชีวิตกายแตกทำลาย การเกิดใหม่ไม่มีเพราะเราวางความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณได้ว่าจิตไม่ใช่ของเรา ไม่เอาจิตนะพระองค์บอกว่า ราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง นะ ทีฆรตังวัตโพอาหังอิมินาจิตเตนะ นะนิกโตวันจิโตปลุตโธ แปลว่าราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง เราถูกจิตหลอกมาตลอดกาลยาวนานว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นของเรา พระองค์จึงบอกไม่ใช่ จิตนี้เป็นสังคตะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง เราถูกจิตหลอกจิตเป็นสังคตะคือจิตเนี่ยมันเกิดดับ มันเป็นอนัตตา มันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นของแตกสลายมันเป็นของไม่ใช่ตน นะตัวตนชั่วคราวมีมาแป๊บเดียวแล้วก็แตกสลายไป แต่เนื่องจากการเกิดดับที่มันรวดเร็วมากเราเลยคิดว่าจิตนี้เป็นเรา ปุถุชนที่ไม่เคยสดับในคำสอนของตถาคตเนี่ยไม่อาจรู้เลยว่าจิตเกิดดับเพราะจะไม่มีเทคนิควิธีในการที่จะเป็นอุบายให้รู้เห็นว่าจิตเกิดดับอย่างไร ดังนั้นอุบายเครื่องรู้เห็นว่าจิตเกิดดับอย่างไรก็คือเอาจิตลองมาตั้งในอารมณ์อันเดียวดูซิมันเชื่อเราไหม พระองค์ก็ให้เอาจิตมาตั้งอยู่กับกายคือลมหายใจเนี่ย มันอยู่ตลอดไหมล่ะไม่ตลอดดังนั้นเราจะไปรำคาญว่าเอ๊ะจิตเรามัน ไม่นิ่งมันไม่ใช่จิตเรา นะ ทำไมฝนตก ก็เป็นธรรมชาติของมันทำไมฝนไม่ตกก็เรื่องของมัน รำคาญไหมวันนี้อยากให้ฝนตกทำไมไม่ตก ไม่อยากให้ฝนตกทำไมตก ก็มันเป็นธรรมชาติเหมือนกัน จิตเวลามันจะดับจากลมหายใจมันก็ไม่บอกโยม เดี๋ยวอีก1 นาทีจะดับนะเตรียมตัวไว้นะ ไม่บอกไปเฉยเลย นะทั้งที่จ้องดูอยู่ว่าอยู่นะอยู่กับลมนะอยู่นะ พูดกับมันดีๆก็แล้วนะปลอบมันก็แล้วมันก็ไปของมัน นั่นคือธรรมชาติแดดจะออกฝนจะตกไม่ได้บอกเรานะตกก็ตกมันหยุดมันก็หยุดเนี่ย นี่คือสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เราควบคุมมันไม่ได้การเห็นอย่างเงี้ยถอนความรู้ผิดเห็นผิดได้ ถอนอวิชชาความไม่รู้ออกมาได้แต่ เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ย อินทรีย์ความแก่กล้าในศรัทธาในความเพียรวิริยะ สติสมาธิปัญญามันต่างกัน มันก็เลยทำให้ต้องเห็นมากน้อยไม่เท่ากัน คนบางคนที่อินทรีย์แก่กล้าเขาเห็นทีเดียวว่าจิตเกิดดับเขาปล่อยวางเลย เขาไม่อยากได้ แต่บางคนต้องเห็นซ้ำเป็นร้อยครั้งพันครั้งแสนครั้ง เหมือนโยมเอามือจิ้มปลั๊กไฟทีเดียวปุ๊บดูดเนี่ยทีเดียวสงสัยไม่ต้องซ้ำสอง รู้เลยว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ตัวนี้นะไฟดูดตายแน่ นะ แต่บางคนสงสัยไง บางทีเด็กๆผู้ใหญ่เขาก็บอกแล้วอย่าไปแย่มันนะ ไม่เชื่อแย่หน่อยป้าไฟดูดเข็ดเลยทีนี้นะ